สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีชวด ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีชวดจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เริ่มจากการงานของคนปีชวด สำหรับคนปีชวดที่ทำงานประจำและรับราชการนั้นในเดือนนี้ การงานอาจจะมีติดติดขัดขัดไม่ได้ดั่งใจนะครับ บางคนนั้นคุณใจร้อนวู่วามแล้วรีบทำงานให้เสร็จมากเกินไป การคิดการตัดสินใจจึงมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ง่าย และผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเจ้านาย ในเดือนนี้นะครับไม่ชื่นชม แล้วอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ กับผู้บังคับบัญชาได้ด้วย ถ้าคุณใจร้อนวู่วามนะครับ ในเดือนนี้ผมแนะนำว่าคุณต้องใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำวางแผนงานดีๆครับ แล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรค่อยๆแก้ไป อย่าใจร้อนอย่าวู่วามเป็นอันขาด แล้วกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวถ่อมตัวเอาไว้ด้วยนะครับ และจะดีกับคุณเอง กับเพื่อนร่วมงานนั้นให้พึงคิดเอาไว้เสมอนะครับว่าเพื่อนร่วมงานมีความสำคัญกับเรามาก คนเรานั้นจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมงาน ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชากับเจ้านายของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ใช้เหตุใช้ผลให้มาก พยายามรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วทำงานด้วยความสุขุม ความรอบคอบให้มากนะครับ แล้วโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยังมีอยู่ สำหรับบางคนนั้นถ้าหากแม้นว่าการงานไม่ได้ดั่งใจอย่างไรเสีย ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ ค่อยๆปรับค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วมันจะดีกับคุณเอง ต่อไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจในเดือนนี้ คุณมีโอกาสที่ธุรกิจอาจจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความพยายาม สำหรับคนที่ทำธุรกิจนั้นในเดือนนี้ ให้พยายามหาโปรโมชั่นใหม่ๆ เข้ามาเกื้อหนุนธุรกิจของคุณด้วย สร้าง connection ใหม่ๆนะครับ แล้วพยายามใช้เหตุใช้ผลใช้ความรู้ในการปรับปรุงแนวความคิดของคุณให้มากสักหน่อย แล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดังที่คุณหวังและตั้งใจเอาไว้นะครับ ในเดือนนี้คนที่ทำธุรกิจนั้น ธุรกิจที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมีอยู่หลายตัวทีเดียวนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเกี่ยวกับน้ำถือว่าดี ธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ธุรกิจที่เป็นออนไลน์นะครับ ก็ถือว่าดีมากในเดือนนี้อยู่นะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อสำหรับนักเรียนนักศึกษาบ้างสำหรับนักเรียนนักศึกษาคนปีชวดนั้นในเดือนนี้คุณมีโอกาสดีๆอยู่นะครับ ถ้าคุณใจเย็นแล้วรอบคอบใช้เหตุใช้ผลในการคิดในการตัดสินใจให้มากกว่าปกติ ถ้าคุณใจร้อนวู่วามอาจจะมีการเข้าใจผิดแล้วอาจจะมีปากมีเสียงกับผู้บังกับเพื่อนร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ได้ต้องใจเย็นนะครับผมย้ำเลยมีปัญหาอะไรค่อยๆพูดค่อยๆคุยใช้เหตุใช้ผลให้มากเดี๋ยวทุกเรื่องราวมันจะลงตัวเองครับ สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำในเดือนนี้คุณต้องพยายามหาความรู้เพิ่มเติมปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมให้เหมาะสมกับการงานนะครับแล้วพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองความรู้ของตัวเองให้มากแล้วโอกาสประสบความสำเร็จมันมีอยู่ครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องการเงินบ้างสำหรับเรื่องการเงินนั้นนะครับในเดือนนี้ดูเหมือนการเงินรายรับจะเข้ามาค่อนข้างช้านะครับแต่รายจ่ายนั้นยังคงมีมากอยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารจัดการการเงินต้องรู้จักรัดเข็มขัดอย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าซื้อความสุขมากเกินไปนะครับเรื่องใดที่ไม่จำเป็นนักนะครับก็ ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆวางแผนค่อยๆใช้จ่ายนะครับอย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าซื้อความสุขมากเกินไปอย่างที่นำเรียนแล้วแล้วคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับ สำหรับเรื่องการเงินนั้นในเดือนนี้นะครับบางคนนั้น อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินคุณด้วยคุณต้องระมัดระวังสักหน่อยถ้าจะหยิบยืมอย่างไรวางแผนดีๆครับอย่าให้ยืมเพราะรู้จักอย่าให้ยืมเพราะเกรงใจนะครับแต่ต้องใช้เหตุใช้ผลให้มากกว่าปกติในการคิดในการตัดสินใจ ถ้าให้ยืมไปแล้วมีโอกาสได้เงินคืนหรือไม่ตรงนั้นสำคัญมากกว่านะครับต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้างเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนปีชวดที่โสดอยู่ในเดือนนี้ดูเหมือนคุณอาจจะยังคงต้องโสดต่อนะครับเพราะคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการงานใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาเงินใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงยังไม่มีเวลาไปสนอกสนใจใครเขานะครับถึงแม้จะมีคนพยายามเข้ามาในชีวิตคุณแต่ดูเหมือนคุณยังไม่เปิดใจกว้างเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นยังคงต้องโสดต่อนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องระมัดระวังในการพูดกันจาต้องคิดก่อนพูดนะครับเพราะดูเหมือนคุณค่อนข้างจะวู่วามใจร้อนและมีโอกาสสูงครับที่คุณกับคนรักอาจจะมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะครับมองโลกกันคนละมุมเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้นะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องจะเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ใช้เหตุใช้ผลพยายามที่จะพูดคุยนะครับแล้วเรื่องใดที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ให้คุณสงบปากสงบคำเอาไว้คิดก่อนพูดเสมอนะครับยิ่งคุณยอมคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งยอมคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวยิ่งคุณให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งให้เกียรติคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเช่นกัน ก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักแล้วในเดือนนี้คุณเองก็เหมือนกัน มีโอกาสที่อาจจะเกิดการเข้าใจผิดมีการกระทบกระทั่งกันได้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องขึ้นมานะครับถ้าคุณใจร้อนวู่วามเพราะฉะนั้นคิดก่อนพูดครับ แล้วต้องพยายามสงบปากสงบคำแล้วคิดเอาไว้เสมอว่าอยู่ใกล้กันเมื่อลิ้นกับฟันมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้อะไรที่ยอมกันได้ก็ขอให้ยอมและจะผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ในเดือนนี้คุณเองก็เช่นกันนะครับต้องพยายามลดลดความใจร้อนความวู่วามลงบ้างนะครับพยายามให้เกียรติคนรักถ้ามีปัญหาอะไรให้คิดถึงวันแรกที่พบกันคิดถึงวันแรกที่รักกันคิดถึงวันแรกที่ตัดสินใจแต่งงานกันนะครับแล้วคุณจะสามารถผ่านทุกปัญหาผ่านทุกอุปสรรคผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดี สำหรับสุขภาพของคนปีชวดนั้นในเดือนนี้นะครับคุณต้องดูแลสุขภาพด้วยเพราะคุณมีโอกาสที่อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายบางคนนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตผิดปกติมีความ ปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดนะครับหรือบางคนนั้นระบบประสาทสายตาอาจจะมีปัญหาได้ด้วยและที่สำคัญใช้ชีวิตต้องไม่ประมาทนะครับระวังอุบัติเหตุต่างๆเอาไว้ด้วย สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งนะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน ขอให้มีความประสบประสบความสำเร็จ ในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยเพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วนะครับจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ